ขอสลับคอนเทนต์นิดนึง ผมขอ หยุด เอ่อ ไม่หยุดดิ เดี๋ยวเราก็จะเล่น <laughs> Black Myth Wukong อยู่แต่ว่าขอมาเล่นอันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็น คอนเทนต์ที่ผมรอมานาน กว่าจะสะสม คัมภีร์มาได้นะครับพี่ๆ กับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่สี่แล้ว ซึ่งผมชวด แสงมืดมา สาม ไอ ดี ติด โดยการเปิด อุ้ย เสียงเข้าเลย คือเปิดคัมภีร์ สิบเอ็ด ปีไป สาม ไอ ดี ไอ ดี ละ สองร้อย ใบอ่ะ หกร้อย ใบแล้ว แสงมืดยังไม่ได้เลย นะฮะ ขอแก้ตัวหน่อย โดย ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี ที่ผมคิดว่าจะเป็น ไอ ดี สุดท้ายแล้วนะครับ อ่า มาดูกันว่า ไอ ดี นี้มีตัวอะไร ไม่มีแสงมืดเลย ไอ ดี นี้ แต่เป็น ไอ ดี ที่โอเคนะ เอ้ย ผมมาผิด ไอ ดี ว่ะ หรือเปล่า อ๋อ ไม่ผิด ไม่ผิดถูกละ ผมมีแสงมืดตัวหนึ่ง <laughs> ลืม แต่มันเป็นตัวที่แบบ ยังไม่ค่อยได้ใช้ ยังหาคู่ใช้มันไม่ได้นะครับ เป็นน้องโทเทมแสงนั่นเอง มันสามารถรี cooldown ได้ทันทีเลยนะ ให้เพื่อนหนึ่งตัวแล้วก็เร่งเกจขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดีนะ แต่ว่าผมหาคู่ให้จะใช้กับมันยังไม่ได้นะ ตัวที่แบบ skill ต้องโหดอะ skill แบบต้องมา skill แบบว่ารีปุ๊บ โอ้โห ชิบหายแล้ว skill มันกลับมาอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ยังไม่เจอ ยังไม่เจอตัวอย่างนั้นนะ เดี๋ยวก่อน ก็เลยจะมาหาเป็นแสงมืดไง ก็เลยจะมาหาเป็นแสงมืดนะฮะ แสงมืดอีกสักตัวหนึ่งที่จะมาช่วยกัน ถล่มทลาย มา ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องไปแลกคัมภีร์ที่ว่านี้ก่อน เอ๊ะ ช่องที่นี่มีอะไรให้แลกเหรอ เอ้า มีเฉย นี่ฮะ เรามากด สองร้อย ใบจากตรงนี้ก่อนนะครับ ผมกะสะสมเหรียญจนครบ หกพัน นะคิดดูดิ เพื่อจะให้ได้ สองร้อย ใบต้องมี หกพัน เหรียญนะครับ เริ่มแรกมันจะ ใช้ที่ สองพัน เหรียญก่อน เพื่อแลก หนึ่งร้อย ใบแรก แล้วก็ใช้อีก สี่พัน เหรียญเพื่อแลกอีก หนึ่งร้อย ใบหลังนะครับ โอ้โห หนักจริงๆ ไหนๆก็มีเหรียญเหลือนะครับ เปลี่ยนแท่นซัมมอนด้วย แล้วก็ background ด้วยแล้วกันนะ ผมเก็บอันนี้ไว้เลยนะ เปลี่ยนเป็นร่างหกดาวทันที ถ้าได้แสงมืดห้าดาวมาแล้วก็ นี่ฮะ รับแล้ว สองร้อย ใบ อันนี้คืออะไรอะ background ของ โปรไฟล์อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนด้วยเลย นี่ไม่มีเลยถ้าเจ็ดปี แปดปีไม่เคยเล่นไอดีเนี้ย เก้าปีไม่เคยเล่น สิบปีไม่เคยเล่น มาเอาตอน สิบเอ็ด ปี แต่เป็นเซิร์ฟเวอร์ global นะฮะ global นี่เราอยู่ channel ไทยหน่อยไหม เราเป็นคนไทยก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเหรอ โอเค ดีปะเนี่ย โอ้ย มันจะดีซื้อเก็บไว้ก่อน ห้าดาวเราก็เอา เพราะมันเป็น ไอ ดี ที่ยังอ่อนด้อยนัก หอ hard ยังจบไม่ได้เลย ดูเลเวล ไอ ดี สามสิบหก เอง นะฮะ เดี๋ยวเราเก็บวัตถุดิบเหล่านี้ออกไปก่อน และผมมีแผนการอย่างหนึ่งครับ ผมจะทำการทำขึ้นหกดาว ซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่โชว์แล้วมั้ง เราทำหกดาวขึ้นอ่ะ เมื่อก่อนมันจะโชว์ในหน้าแชทใช่ไหม แต่ผมจะทำสูตรนี้ฮะ ทำแสงมืด ทำแสงขึ้นหกดาว แต่เป็นแสงสี่ดาวนะ ไม่ใช่แสงห้าดาว <laughs> ผมเตรียมไว้แล้วนะครับเนี่ย ขึ้นปุ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรายังไม่ เราทำตอนจะเปิดดิ เราเปิดอย่างอื่นทิ้งขว้างไปก่อนนะครับ เออ เออ ได้ได้ เปิดอย่างอื่นทิ้งขว้างไปก่อน ครั้งแล้วเปิดเล่นไปนะครับ ได้เป็นตัวนี้มานะครับ จริงๆเราอยากได้ผู้กันลม ไม่ก็ตัวเนี้ย ตัวนี้ไม่ค่อยอ่าน แต่ว่าพอไปอ่าน skill ก็ เออ น่าสนใจ มันแนว arena ตัวเนี้ย ก็เอามาก่อนแล้วกัน อ๋อ ผ่าสี่ดาวนะครับ ก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ ถ้าห้าดาวออกจะเป็นแสงม่วงทันทีนะ ผมตั้งไปเลยครับ มันจะได้แบบจบๆไปรู้เรื่องนะครับ ไม่ต้องมามโนกระตุกไหมอะไรเงี้ย เฮ้ย ตัวนี้ต้องห้าดาวแน่เลยในมโนเกิน เราเอารู้เรื่องเลยที่สีม่วงออกมาครับ อันนี้เราคาดหวังแค่สี่ดาวพอคือไอ้ดูดซ่วมน้ำได้ไหม ดูดซ่วมน้ำ ดี เค น้ำสี่ดาว ไม่ใช่ ดี เค ไม่ใช่ ดี เค ห้าดาวนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผู้กันลมก็ได้ครับ ได้แค่สี่ดาว จะเป็นตัวอะไรดี โอ้ Half Magic ยังไม่มีด้วย โอเค เอามาก่อน เอาแล้วเรามีแสงมืดแบบนี้ให้กดได้ถึงแปดครั้ง ขอผ่าม่วงรู้เรื่อง โอเคปะ ผ่าม่วงรู้เรื่อง งั้นผมต้องไปทำสูตรแล้วล่ะ ผมต้องทำสูตรแล้วล่ะ อีโว น้องพรีส แสงขึ้นมาเป็นหกดาวนะครับ มันชื่ออะไรอ่ะ อีโอน่าเหรอ อืม แอปสอบแมนนะไม่เอาดิ โอ้โห ไปท่าชุบหน่อย เออ เอาท่าชุบสักทีนึง โอเค ถือว่าใช้ได้ มันบอกในแชทไหม เฮ้ย บอกว่ะ ประกาศให้โลกรู้นี่ว่า ว่าเราจะได้ห้าดาวแสงมืด อุ้ยผ่าเลย นี่ถ้าเป็นแบบไม่ตั้งสีม่วงนี่เราคงแบบคิดว่าห้าดาวออกอะ นึกว่าโอ้ยสูตรติด แต่เป็นไง เราไม่ต้องละมโนมโนนะฮะ ม่วงมา ม่วงมาพี่ ขอมา ผ่าหนึ่งที เอาล่ะ จุดไคลแม็กซ์ของเราคืออันนี้ต่างหากล่ะ ไปกันนะฮะ ไปกันฮะ ไปกันฮะ ขอทีละใบแล้วกันนะ ไม่อยากสิบทีอ่ะ เพราะว่าทีละใบมันลุ้นกว่านะครับ สิบทีเวลามันออกมันออกมาเป็นภาพเลยดิ ถ้าแวมนี่แวมแสงแวมมืดนี่ห้าดาวอยู่แล้วนะ ไม่ออกเลยนะ เนี่ยมันจะได้ลุ้นตอนอย่างเงี้ยแหละครับ ตอนที่มันแตกออกมาอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสิบใบนะมันจะโผล่มาเป็นรูปอย่างเดียว เป็นรูปโปรไฟล์ขึ้นมา มันไม่ได้ลุ้นนะฮะ พลังของอีโอน่าจะมาไหม งั้นก็เป็นแสงมืดสีดาวดีๆก็ได้ โลโบมืดสิ ถ้าโลโบมืดนี่ดีมาก เต๋าแสงก็ได้นะ <coughs> ลูกเต๋าแสงก็ดีโอ้ยมันเมาส์ผมมันหน่วงอ่ะเป็นไรไม่รู้เนี่ย เลื่อนแล้วมันกระตุกอ่ะ เป็นเวลาเล่นไอตัวแอปตัวนี้นะครับเหมือนแอปตัวนี้มันแย่ลงอ่ะ เล่นอย่างอื่นไม่เป็นมาเป็นเวลาเล่นแอปตัวนี้ทุกทีเลย เมาส์กระตุก โอ้นางเงือกมืดก็ได้นางเงือกแสงก็ดี อะไรเนี่ย ต้องอันดับแรกคือม่วงต้องมาก่อน ม่วงแรกต้องมาก่อน สุ่มกาชาพาบันเทิงแล้วเรา สุ่มกาชาพาบันเทิง ฮึบ สีดาวแสงมืดดีๆโอ้โลโบมืดสิ พักหายใจแป๊บหนึ่ง <laughs> ผ่านไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบห้าใบนะครับ ยังไม่มีแสงสีม่วงออกมาเลย เฮ้ยแฟนทอมแสงว่ะแสงเริ่มมาเว้ย แต่เป็นตัวที่ ตัวแจกอะ ตอนนี้นะ มันค่อยๆไล่ระดับมาก่อน แสงสี่ดาวมาแล้ว เหลือแสงห้าดาว ฮึบ ชึบ ต้องเป็นแสงมืดอีกแหละใช่ไหมมันเริ่มมากันแล้วอืมเบรดแดนเซอร์แสงก็ดีนะ มาวะต่อเนื่องเริ่มผ่าเยอะแล้ว ฮึบมุยตัวซ้ำ <laughs> อีโอน่าเรียกตัวเดิมมา ไม่เป็นไรประกันบ้านคู่เลย ชุบทั้งวัน แต่เจอเดมอนลมทีคือจบเลยไม่ต้องเกิดกัน เฮ้ยแต่เดมอนลมมาเราเอาตัวไอ้นั่นไงนิกายนั่นน่ะตัวผู้หญิงธาตุไฟที่เราได้มาห้าดาวอะ มาใบ้ skill passive ได้นะ เราจะเข้าสู่ หนึ่งร้อยใบ หนึ่งร้อยใบเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีห้าดาวเลยนะฮะ ว้าเหงา เหงาจุง ไปเช็คสถานการณ์ channel หน่อยดิ ตอนนี้เรามี refund อยู่ ยังไม่มีใครได้แสงมืดเหมือนกันนะ ใช่ปะล่ะ ไปกันต่อครับ อืม เฮ้ยสามใบติดทำไมมันไม่ออกม่วงก็ดีวะ โอ้ฮอลัสมืดว่ะ แสงสีม่วงที่เราตามหา จะมาได้ยัง อือหือ อันดินมืด โอ้ เมื่อกี้อันดินแสนก็ออก อันดิน อันดินมืดก็ออกต่อ เดี๋ยวเราไปเอา refund ได้อีกยี่สิบใบนะ เดี๋ยวสี่สิบใบพักก่อน แปลกๆละ <coughs> ผมยังไม่ได้ไปเปลี่ยนโปรไฟล์เลย ใช่ป่ะ Background ใหม่ล่าสุด อันนี้เลยฮะ นี่ เดี๋ยวค่อยมาจัดทีหลังแล้วกัน <coughs> หนีไหม หนีไปแนวอื่นหน่อยไหม ทำไมทุกคนปาหมวกอะปาหมวกคืออะไร ลองไปแนวเอ่อหนึ่งหนึ่งศูนย์ได้ไหม แต่นี่มัน global นะ <laughs> ก็ยังเป็น channel ของคนไทยอยู่นะ ไป เฮ้ย ไม่ม่วงสักทีอ่ะ เนี่ย พาต่อเนื่องดีมาก <coughs> เอาล่ะ ขอไปเก็บ refund หน่อยดิ น่าจะครบ ยี่สิบ ใบแล้วแหละ โอ้ สิบเก้า อยู่ฮะ เดี๋ยวเก็บทีเดียวนะ กดไปก่อน อีกห้าใบเปล่า ก็ยังไม่ได้ <laughs> อีกกี่ใบวะ อีกห้าใบ โอเค แย่แล้วว่ะ แย่แล้ว ห้าดาวไม่ออก เหงาเลย ทำแบบนี้ผมก็เหงาดิพี่ พอจะมีทางไหนที่ผมพอจะ แก้เกมได้บ้าง แพ็คนี้หนึ่งแพ็คแก้เกม ที่ก็เต็มจัง ที่เหลือเก็บไปก่อนนะครับ ไปเข้ากรุไป <coughs> คาชาไม่พาบันเทิงละ พาเครียดละ รู้ไหมว่าฉัน นั่งฟาร์มไประยะเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งอะผมอะ <laughs> เพื่อที่จะให้ได้ไอ้นี่มา หกพันเหรียญเนี่ย โอ้โห มันห้อยสปีดมาหลอกลวงเรา แล้วก็ไม่ออกด้วย <sighs> เฮ้ย เรามีนี่ด้วย ดึงเกมก่อน ดึงเกมให้ระบบมันงงก่อน บอก เอ้ย มันหมดแล้วเหรอวะ อย่างเงี้ย อ้อ เปิดระบบห้าดาวได้ เมื่อกี้มันปิดระบบห้าดาวใส่ผมอยู่ ระบบเกมมันเห็น ไอ้นี่แม่ง ฟาร์มมานี่หว่า อย่าให้มันสมหวัง <laughs> ตอนนี้มัน สงสัยมันหมดแล้วมั้งเนี่ย เปิดระบบห้าดาวกลับมา แก แล้วไอ้นั่นไม่เห็นมี ผมสามารถแลกห้าดาวได้หนึ่งตัวใช่ไหม ตอนเนี้ย ผมมีกี่แต้ม สองร้อยแต้มแล้วผมมีเท่าไหร่ล่ะ สามร้อยจัดเลยดีฮะ ตัวที่ผมต้องเอาคือใคร ช่วยบอกทีว่าตัวไหนผมยังไม่มี เอ้า <coughs> ทำไมไม่มีสัญลักษณ์ขึ้นเลยอ่ะ อ๋อ มันจะเป็นทึบดำๆใช่ไหม ผมต้องการนั่นอะ เทียน่าแน่นอนเอาไว้เปิดนะครับ ผมไม่มีตัวเปิด ขอแล้วกันนะ เดี๋ยว ผมจะไปเล่นสายอารีนากันแล้วเหรอ ใช่เหรอ ใช่ใช่ จัดไป เพราะถ้าเราเปลี่ยนใจเรามาเปลี่ยนได้ทีหลังด้วยใช่ป่ะ เนี่ยมาเปลี่ยนได้ครับ จะใช้พันเหรียญเลยนะ เดี๋ยวเรารับเทียน่าแก้ แก้ขัดดวงก่อน เฮ้ย แท่นไปไหนอะ ไม่ออกจากแท่นด้วย เพราะเป็นการอัญเชิญมาจากกล่องจดหมาย เอาแล้วนะ เทียน่าก็มาแล้วอ่ะ อืม แม็กซิมาเลียนต้องมาแล้วแหละ เร็ว ผมยังไม่ได้ไปรับเลยใช่ไหมรับมาแล้วเหรอ <laughs> ผมรับ refund มาแล้วเหรอ ยัง เฮ้ย ไม่ใช่ดิ อ๋อ รับมาแล้วดิ งงงละ เบอร์เบอร์ละ โอ้ รับแล้ว สามสิบใบสุดท้ายครับ ไม่ได้ก็ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ก็เดี๋ยว กลับไปเล่นแบ็กมิดบูคองต่อแล้ว เดี๋ยวผมจะปิด stream ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ไลฟ์ขึ้นมาใหม่เป็น แบ็กมิดบูคองเวอร์ชัน ท้าประลองบอสไปฮะ เมื่อวานยังค้างไว้สามเสือ สามทหารเสือสู้ไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยววันนี้ต้องปิดให้ได้ ไอ้สามทหารเสือตัวนี้ มันอั้นเรามากเลยนะเนี่ย เป็น stream ครั้งแรกที่ไม่มีห้าดาวออก อ๋อออกแล้วเทียน่า <laughs> แต่ว่าเป็นการบังคับเลือก ทุกที stream อย่างน้อยผมต้องมีห้าดาวมาสักตัวหนึ่งนะ ไม่น่าเชื่อว่า ไอ ดี นี้แห้งเชียว อื้อหืองั้นสี่ดาวเด็ดๆมาก็ได้มา เฮ้ย โอ้โห เท่ว่ะ ตัวนี้เท่ เท่เท่เท่ มันคือไอหมูป่าใช่ไหม ในเรื่องไอ ทันจิโร่อะ ถึงแม้จะไม่ใช่ห้าดาวแต่มันเท่ว่ะ โคตรเท่เลย เท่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 ดีเท่ดี เท่จริงๆนะฮะ ต้องปั้นละมั้งเนี่ย ใช่ป่ะ มันเป็นตัวหมูป่าใช่ป่ะ อยู่ไหนอะ ตระกูลคอลแลบมันอยู่ไหนวะ มันจะไปอยู่ข้างล่างเหรอ เนี่ยเนี่ยเราเข้าไปดูที่หมูป่าก็ได้ เอ้า หาไม่เจอเฉย นี่ไง ก็คือตัวนี้ โอ้เอ้ย ไม่ใช่ นี่มันทันจิโร่มืด ต้องตัวนี้ นี่ อย่างเท่ skill ตัวก็คือว่า ไม่สามารถโดนลดเกรดได้นั่นเอง แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว critical rate อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนที่เริ่ม เริ่มการต่อสู้เลยเนี่ยเหรอ แสดงว่า buff ตัวเองอยู่ตลอดเวลาเงี้ย buff power สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ crit rate อีก ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเราปั้น crit มันแค่ แปดสิบ พอครับ ไม่ต้องปั้น crit ให้เหนื่อย ประเด็นคือมีก่อแตกป่ะ ไม่มีนะ แค่ตีเขาแล้วก็ติดใบ แต่เป็นตัวหาตัวทำก่อแตกนำหน้าไปก่อน แล้วก็ฟาดมันเข้าไป โอเค ค่อยว่ากัน โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับทุกคนที่ติดตามรับชมนะฮะ เสียดายจริงๆเลย ไม่ได้ฮะดาวแสงมืดอีกแล้ว ไปไอดีที่สี่แล้ว ผมไม่มีแรงจะเล่นไอดีอื่นอีกต่อไป ฟาร์มไม่ไหวแล้วฮะ น่าจะยอมแพ้ละ พอก่อน เอาไว้เจอกันต่อ Black Myth Wukong นะฮะ เดี๋ยวผมขอปิด stream ตัวนี้แล้วเดี๋ยว เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ เจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบายทุกคน